พูดถึงเรื่อง BMW F10 นะครับ มีหลาย ๆคำถามแล้วก็หลาย ๆ ความสนใจนะครับ สอบถามกันมามากมายว่าไอตัว 520 นั้นออปชั่นมันต่างกว่า 525 กับ 528 อย่างไรนะครับ วันนี้พี่อาร์ตจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นั้นอาจจะไม่ลงในทุกๆรายละเอียดยิบย่อยขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ใช่สายสเปคครับ ผมเป็นสายลองแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับดังนั้นข้อมูลทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆบางส่วนที่ทำให้ ประกอบการตัดสินใจในการเลือกได้ง่ายขึ้นนะแต่อาจจะไม่ครบทุกมุมมองนะครับตรงไหนขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคยนะฮะทีนี้ความแตกต่างนะครับต้องบอกก่อนว่า BMW นั้น ยุคนั้นเนี่ยลากถึงยุคนี้ด้วยไหมไม่แน่ใจแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยเด่นๆเลยคือ BM ฉันจะประกอบแบบตามใจฉันเปิดตัวมารอบนึงเป็นเครื่องนี้ขายไปอีก2ปีฉันเปลี่ยนเป็นเครื่องนู่นออปชันนั้นให้อันนี้ตัดเพิ่มอันนั้นเพิ่มมา ดังนั้นต้องขออนุญาตซอยแยกนะครับเป็นทั้งหมด3ช่วงอายุของ F10 ช่วงแรกคือเปิดตัวมาปี10ถึงปี12คร่าวๆนะครับกลมๆ ช่วงนี้จะเป็นออปชั่น1ยุคที่2ขอใช้คำยุคที่2แล้วกันนะครับยุคที่2นี่คือปี12ปี13ถึงปี14มันจะมีช่วงคล่อม12 13ช่วงนี้เราเอาคร่าวๆแล้วกันนะ เจนเนี้ยจะเป็นเรียกว่าก่อน lci จะออปชั่นอีกออปชั่น1พอเป็น lci แล้วเนี่ยปี14จนถึงปี16ที่หมดยุค F10 ไปเนี่ยก็จะเป็นอีกออปชั่น1นะฮะ พอตัวท็อปออปชั่นต่างปุ๊บเนี่ยตัวรองออปชั่นก็จะไม่เหมือนละ มันจะต่างกันตรงนี้ครับตัวเปิดตัวนั้นเนี่ยตัวท็อปนะครับเรียกว่าตัวท็อปแล้วกัน 523i 528i และ 525d นะครับตัวรองเนี่ย520นะครับทั้ง i ทั้ง d ออปชั่นเดียวกันตัวท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบเลี้ยว4ล้อ เบาะ comfort เหมือนซีรีส์7จอ idrive ใหญ่อันนี้หลักๆนะครับจะประมาณนี้ส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Comfort Access นู่นนั่นนี่เบาะไฟฟ้า Memory อันนี้มีเหมือนกันหมดหลักๆมีประมาณ4ชิ้นนี้ทีนี้พอเป็น520ตัวรองนั้นโดนตัดออกหมดเลยนะครับเป็นเบาะตัวธรรมดาไม่ได้เลี้ยว4ล้อจอ idrive เล็กแล้วก็ไม่มีกล้องถอยหลักๆจะเป็น4ส่วนตามนี้ พอปี13เนี่ยขึ้นมาถึงปี14เนี่ย เขาก็จะเริ่มตัด 523i ไม่ได้ขายแล้วทีนี้เลี้ยว4ล้อก็ตัดทิ้งนะครับ ให้เป็นจอหลังมาดังนั้นใครที่ซื้อรถแล้วเห็นจอหลังปุ๊บเนี่ยอนุมานไว้ก่อนเลยว่าไม่มีระบบเลี้ยว4ล้อ แน่นอนครับยังได้จอ idrive ใหญ่แล้วก็มีกล้องถอยเหมือนกันพอเป็น520นะครับแน่นอนครับไม่มีจอหลัง idrive เล็กไม่มีกล้องถอยก็แล้วก็เป็นเบาะตัวธรรมดานะครับเรียกว่าเบาะตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยตัว520นั้นไม่ได้เปลี่ยนเบาะเลยแต่ตัวท็อปนี้จะเปลี่ยนจากเบาะ comfort เป็นเบาะธรรมดาและมีจอให้ ไม่งงนะ เอาง่ายๆว่า หลักๆนะครับ ถ้าจำไม่ยากเนี่ยคือ 520 นะครับ ตัวก่อน lci เนี่ย ตั้งแต่ปี 10 ถึงปี 14 นะครับ ทั้ง 2 เจนนี้เนี่ย ตัวพี่เป็นไงไม่รู้ แต่ตัวเล็กอย่างเรา 520 นั้น เครื่องตัวเดียวกัน แรงม้าน้อยกว่า จอ idrive เล็ก ไม่มีกล้องถอย ไม่มีเลี้ยวสี่ล้อ ไม่มีจอหลัง ประมาณนี้ ถามว่าเล่นได้ไหม ผมมองว่าเล่นได้ เพราะว่าไม่มีกล้องถอยไม่มีจอใหญ่นะครับ ยุคนี้เราเล่น Android กันหมดแล้วนะครับ สตาร์ท 18,900 บาท กล้องถอยใช้บาวฟุ้งก็ได้ 3,500 ถ้าตัวธรรมดาที่มุมมองแคบหน่อยก็ประมาณ 2,000 เบ็ดเสร็จเนี่ยคุณติดจอ Android นะครับแบบสายซิมได้ ใส่กล้องถอยเนี่ยคุณก็เสียประมาณ 21,000 บาท บวกลบ คุณก็จะเริ่มได้ฟังก์ชันคล้ายๆกับตัวท็อประบบเลี้ยวสี่ล้อจำเป็นไหม ถ้าถามผมนะ มีเลี้ยวสี่ล้อเนี่ยมันขับกระชับขับคมมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยขับ F10 ตัวเลี้ยวสี่ล้อ คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยว่ามันอะไรหายไป ส่วนเบาะ comfort นั้นเสียดายไหมก็เสียดายครับจะถามว่าเบาะตัว 520 นั่งได้ไหมมันก็นั่งได้นะครับ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร อย่างไรก็ตามเหมือนที่เคยบอกประจำครับ ต้องไปลองนั่งดูก่อน ทีนี้อีกจุดที่แตกต่างเลยก็คือตัวจอหลังนะฮะจอหลังเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมถ้าเกิดคุณ ต่อให้คุณเป็น 525D ที่ผมซื้อมาปั้นเนี่ย ใส่จอ Android ปุ๊บเนี่ย จอหลังก็ใช้งานกับ Android ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าจอ Android ไม่มี AV out หมายความว่าจอ Android เป็น standalone ไม่สามารถส่งสัญญาณภาพและเสียงตัวเองไปให้จอหลังได้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะติด จอ Android อยู่แล้ว แล้วคุณซื้อ 525D รุ่นที่มีจอหลังมา จอหลังดู Android ไม่ได้นะครับ จุดสุดท้ายคือเครื่องยนต์ครับ เครื่องเดียวกันแต่ม้าไม่เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนั้นก็เหมือนกัน สามารถจูนแรงม้าได้ครับสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย13,000ถึง15,000 บาท จูนได้สัก 3-40 แรงม้า แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมทำก็ทำที่ Motion Garage เป็นไฟ Project A อันนั้น 39,000 บาท ก็ได้ประมาณ 50 ม้า อันนี้อยู่ที่คุณชอบนะครับ ตัวหมื่นกว่าบาทยังไม่มีโอกาสได้ลอง แต่เท่าที่สอบถามน้องๆที่เขาเคยทำมาเขาบอกว่าใช้ได้พี่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ก็ range กว้างในการจูนแรงม้าเพื่อที่ให้คุณปรับตัวเองจาก 520 นั้นมีแรงม้าเท่า 525 standard ส่วนต่างทั้งหมดนะครับ คุณลองพิจารณาดูว่า 520 ในตลาดตอนนี้นั้นราคาเท่าไหร่ 525 ราคาเท่าไหร่ เทียบไมล์เทียบสภาพนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่า เออเฮ้ย520 เนี่ยเผอิญได้จังหวะรถดีรถสวย ไมล์น้อยไมล์แท้นะครับ diff มันพอได้เนี่ย คุณลงทุนเพิ่มอีกสัก3-4 หมื่นบาทนะครับนอกจากการซ่อมใหญ่นะ ลงทุนเพิ่มในการติดจอ Android ติดกล้องถอยแล้วก็จูนแรงม้านั้น คุณก็จะแปลงตัวเองเป็น 525D เกือบเกือบใช่ แล้วคุณก็จะสนุกสนานกับการขับมัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่พวกสายเน้นแรงเนี่ย ติดจอ Android ติดกล้องถอยเนี่ยจบแล้ว 21,000 บวกลบ คุณก็ได้ฟังก์ชันเกือบจะเหมือนกับ 525 หรือ 528 ตัวท็อปเลยครับ ทีนี้พอเป็น lci เนี่ย อันนี้เริ่มยากละ เพราะ lci เนี่ยมัน มีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่มาเนี่ยเดิมๆเลยคือ 1 แน่นอนครับ ไม่มี จอ idrive เล็ก ไม่มีกล้องถอยอันนี้คือเหมือนกัน ต่อมาเนี่ยคือประตูดูดครับ ตัว lci เป็นประตูดูด แต่ 520 ตัวล่างเนี่ย ประตูไม่ดูด ถามว่าจำเป็นไหม อันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล จุดต่อมาก็คือจอหลังครับ จอหลังตัว lci นั้นเปลี่ยนทรงใหม่นะครับ เป็น 520 ก็คือไม่มีจอหลังเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะขาดของเดิมๆเหมือนกัน ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็ refer ไปถึงตัวก่อน lci ครับ ถ้าเราติดจอ Android อยู่แล้วนั้นจอหลังก็ดู Android ไม่ได้อยู่ดี ก็อันนี้ก็คือผมมองว่าไม่ได้ซีเรียสมากกับการใช้จอหลัง ส่วนเครื่องยนต์นั้นนะครับ พอเป็น lci เนี่ย 520 กับ 525D ดีเซลเนี่ย 520D นะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น B47 ฝาเล็ก 525D ยังใช้ N47 ฝาใหญ่อยู่เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยความต่างเริ่มมาแล้ว 520 lci แท้ๆเนี่ยกลับได้เครื่องเวอร์ชั่นใหม่กว่า ได้แรงม้ามากกว่าเดิมนิดนึง แต่แน่นอนครับม้ายังน้อยกว่า 525D อยู่ดี ในขณะที่ 528i 520i นั้นยังคงเป็นเครื่องเดียวกันตอนแรงม้าเหมือนเคย ดังนั้นใครที่ตั้งใจจะเอา 520 มาเพื่อประหยัดเงินและอยากได้แรงม้าเพิ่มเติมนั้นก็ไป remap เหมือนเคยครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องยากนะครับ หรือเป็นเรื่องที่ผมมองว่าสำคัญมากๆเนี่ย กับตัว lci นะครับ ระหว่าง 520 กับ 525 28 เนี่ย คือไฟหน้าครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก่อน lci นั้นเนี่ยไฟหน้านะครับ 520 525 28 523 ไฟหน้าเหมือนกันหมดนะฮะ ดังนั้นนะคุณวิ่งขับรถมาจากข้างหน้าเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยตัวท็อปหรือว่าตัวรอง แต่พอเป็น lci ไฟหน้าแกเปลี่ยนไว้ เพราะว่าตัวท็อปนั้นนะครับ 525D กับ 528i นั้น จะได้เป็น Adaptive LED ในขณะที่ตัวรองนะครับ พวก 520i 520d นั้น จะได้ไฟหน้าเป็นซีนอนธรรมดามา อันเนี้ยจุดต่างเลยคือขับมารู้เลยว่าตัวท็อปกับตัวรอง ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสกับไฟหน้า Adaptive นะครับ ผมว่า 520 ก็เรียกว่าสวยงามรับได้ แต่ใครที่ชอบตัวท็อปจริงๆเนี่ย อันเนี้ยเหนื่อยละ ถามว่าในตลาดมีเปลี่ยนไหมนะฮะ ในตลาดมี after market นะครับเรียกว่างานไต้หวันงานจีนเนี่ยจะมีเป็นตัวไฟ ที่หน้าตาเหมือน Adaptive LED ของตัว lci มีขาย หมายความว่าคุณเป็นตัวก่อน lci คุณก็สามารถเปลี่ยนไฟหน้าได้ หรือคุณเป็น lci แล้วแต่ว่าเป็น 520 แต่อยากได้ไฟหน้าตัวท็อปก็ไปเปลี่ยนได้ ซึ่งมันจะได้ลุค หน้าตาที่เหมือน แต่ฟังก์ชันอันนี้ไม่แน่ใจไม่เคยลอง แต่เชื่อว่าฟังก์ชันมันจะไม่ครบ มันจะไม่ได้ Adaptive มานะครับ แต่ว่าหน้าตาสวยงามฮะ ส่วนอื่นๆว่าจะเป็นไฟท้ายจุดต่างๆ นั้นเรียกว่าตัวท็อปกับตัวรองนั้นแทบไม่แตกต่างครับ เบาะหลังไม่ได้เปลี่ยน แทบหาความรู้สึกในการแตกต่าง ไม่เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อน LC หลัง lci เรียกว่าโดยรวมๆนั้นนะครับ ก่อน lci นะฮะ จะมีแตกต่างกันอย่างหลักอยู่แค่ 4 จุดเองคือจอ idrive เล็ก กล้องถอย เลี้ยว 4 ล้อ จอหลัง พอเป็น lci แล้วหลักๆ ก็คือไฟหน้า Adaptive นะครับ ประตูดูด จอ idrive ใหญ่ จอ idrive เล็ก กล้องถอยมีไม่มีนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นเหมือนกันเกือบหมด จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตัวฝาท้ายครับ ฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ผมไม่แม่นนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยเรื่องฝาท้ายไฟฟ้า แต่ที่ผมเคยใช้อยู่เนี่ยตัวท็อป 528 525 เนี่ยมันจะมีระบบเตะเปิดไว้ แต่มันก็มีบางคันมีบางคันไม่มีนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็บางคันตัวท็อปก็มีบางคันตัวท็อปก็ไม่มี อย่าง 525D ที่เราปั้นขายไปคันแรกวันก่อนนั้นเนี่ย ก็ฝาท้ายไม่ได้ไฟฟ้านะ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมเคยขับ 528i ในปี 12 มันก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแฮะ เอาเป็นว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ามันยังไงบ้าง แต่ผมมองว่าฝาท้ายไฟฟ้านั้น เรียกว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ย มีร้าน aftermarket นะครับ รับติดอยู่ในประมาณ 20,000 บาทบวกลบ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับกับตัวท็อปและไม่ท็อปนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่า ผมมองนะฮะว่าไอออปชันเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันจนขนาดที่ เป็นสาระสำคัญแบบว่าเฮ้ยแบบไม่ได้เลยอย่างเงี้ย อย่างบางยี่ห้ออย่างนี้นะฮะ ตัวท็อปกับไม่ท็อปเนี่ยคือมันไม่ได้เบาะไฟฟ้าไม่ได้แบบเบาะ memory อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มี Comfort Access อย่าง F30 อย่างเงี้ยจะมีตัวรองคือกุญแจเป็นรีโมทธรรมดา กับตัวที่ Luxury ขึ้นมาหน่อย Luxury กับ Sport เนี่ยจะเป็น Comfort Access อันนี้ผมมองว่าจำเป็น แต่ซีรีส์ 5 นั้นให้มา ครบครันจริง ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็น Comfort Access กระจกข้างไฟฟ้า ตัว เบาะ memory เบาะไฟฟ้านู่นนั่นนี่คือเรียกว่าค่อนข้างครบ จุดขาดหลักๆที่ผมเห็นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมซีเรียสอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะครับ คือ 1. จอ idrive เล็ก 2. กล้องถอย ซึ่งแก้ปัญหาไม่ยากครับ ราคา 21,000 บวกลบนะครับ 3 เนี่ยที่ผมมองว่าจำเป็นและสำคัญคือ ถ้าเป็น lci แล้วเนี่ยผมชอบไฟหน้า Adaptive เพราะผมมองว่าไฟหน้ามันดูสวย แล้วก็ดูดีกว่า ซึ่งตรงนี้จะบอกว่า subjective คือแล้วแต่คนจะชอบนะฮะ ถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆพอได้ไอเดียหรือยังนะครับว่า คุณเห็น 520 แล้วคุณจะเอามาเล่นไหมหรือว่าออปชันที่มันต่างกัน ในส่วนนี้นั้นราคาส่วนต่าง ของรถมือสองนั้น มันคุ้มค่ากับการลงทุนในการเล่นรุ่นท็อปหรือไม่ ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแหละ คือถ้าเกิดคุณชอบแรง แล้วต้องการจูนแล้วไปต่อได้อีกเนี่ย คุณก็ต้องเล่นตัวท็อป แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้เน้นความแรง แต่คุณอยากได้เลี้ยวสี่ล้อ หรืออยากได้เบาะ comfort หรืออยากได้ประตูดูด ก็คงต้องเล่นตัวท็อป แต่ถ้าเกิดคนทั่วไปใช้งานธรรมดา ผมมองว่า 520 นะครับ ทั้ง I แล้ว D ใช้งานได้ดี ไม่แตกต่าง ประหยัดน้ำมันได้ดี ไม่แตกต่าง ติด จอ Android เพิ่ม ติดกล้องถอยเพิ่ม เขี่ยแรงม้าเพิ่ม กับงบประมาณ 3-4 หมื่นบาท ผมถือว่าลงตัว ส่วนการซ่อมบำรุงนะครับ 520 525 528 เนี่ย มันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ ดีเซลกับเบนซินนะครับ แยกรุ่นนะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลรักษาไม่แตกต่างกันนะครับ maintenance การสวิตการถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ก็ไม่แตกต่างกันเพราะเครื่องเกียร์ตัวเดียวกัน จะมีแต่เพียง lci ที่เป็น 520d นั้นเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็นตัวฝาเล็ก ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้แรงม้ามากขึ้น แล้วก็บำรุงรักษาง่ายกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ตีสักส่วนต่างก็คงจะปีละประมาณ10,000มั้งตีกลมๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้ทั้ง 2 ตัวครับ เพราะว่าจริงๆกระแสตอนนี้โลกมือ 2 วันที่เราถ่ายคลิปเนี่ย คนจะมองว่าหุย 525D เลยไปให้สุดทั้งประหยัดทั้งแรง จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น ผมเองผมชอบ 528i มากกว่า เพราะว่ามันไปได้แรงกว่า เพียงแต่ว่าดีเซลนั้นขับแล้วมัน torque มันเยอะ มันกดในเมืองนั้นมันขับแล้วคล่องตัวกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดวิ่งยาวๆจริง ๆ นั้น ผมยังชอบเบนซินมากกว่า ส่วนหลังสุดนั้นเอา 520D มาปั้นมาลองขับ เฮ้ย คือต้องบอกว่าผมไม่เคยขับ 520 มาก่อนนะครับ ทั้ง I ทั้ง D มีความเชื่อเสมอว่า เฮ้ย มีตังไปให้สุด แต่พอเอา 520D มาปั้นแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันขับมันดีนี่หว่า คือมันไม่ได้ ค่อยอ่ะ มันไม่ได้ อืด แบบที่เราวาดไว้ จริงๆแล้วมันขับแล้วมันก็ขับมัน ขับเร็ว ขับแรงดีเหมือนกัน เอาละครับ ตรงไหนขาดตกบกพร่องนะครับ คอมเมนต์สอบถามแนะนำแล้วก็ชี้แนะกันได้นะครับ วันนี้เราเอาแค่ประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังเท่านั้น ผมไม่ใช่ไบเบิลสเปค ดังนั้นอาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อย โดยเฉพาะเรื่องฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ใครรู้บอกด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อาร์นะครับ คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาขาย เราจะเอาอะไรมาเล่า หรือเราจะเอาอะไรมาปั้นโชว์ติดตามกันไว้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บาย